มาดูในส่วนของเลขาธิการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสองได้ตรวจเยี่ยมปฏิบัติชุดปฏิบัติการปฏิบัติงานของชุดลาดตระเวนอุทยานแห่งชาติทับลานจังหวัดนครราชสีมาครับ ที่เขตจัดการจัดการอุทยานแห่งชาติทับลานสามนะฮะคลองน้ำมันอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาพลตรีสุด พิชยพงศ์สุริลาวุฒิเลขาธิการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสองได้ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติทับลานและกองร้อยลาดตระเวนระยะไกลอุทยานแห่งชาติทับลานสืบเนื่องมาจากครับได้มีการลักลอบตัดและค้าไม้พยูงโดยผิดกฎหมายในพื้นที่ผืนป่ามรดกโลกดงพญาเย็นเขาใหญ่ มีจำนวนมากขึ้นนะฮะโดยเฉพาะพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติทับลานในเขตพื้นที่อำเภอคอนบุรีและอำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชสีมาซึ่งพื้นที่เนี่ยท่านผู้ชมฮะเป็นพื้นที่ที่มีไม้พยุงมากที่สุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะฮะ จากที่มีความอุดมสมบูรณ์ของป่าไม้ดังกล่าวจึงทำให้เป็นแหล่งกำเนิดต้นน้ำสำคัญในพื้นที่ภาคอีสานและตอนนี้ก็มีบุคคลนะฮะกลุ่มบุคคลกลุ่มขบวนการที่มีนายทุนสนับสนุนเงินทุนเสบียงอาหารและว่าจ้างชาวต่างด้าวซึ่งเป็นแรงงานในการเข้ามาลักลอบตัดไม้มีค่านี้ส่วนใหญ่ครับจะเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้านทางภาคตะวันออกของประเทศไทยตามแนวชายแดนด้านจังหวัดสระแก้วและปราจีนบุรีเพื่อเข้ามารับจ้างลักลอบตัดไม้พยุงซึ่งเป็นไม้ที่มี คุณค่านะฮะมีค่าคุ้มค่ากับการลักลอบการตัดทำให้เป็นปัญหาสำคัญอย่างยิ่งที่ทุกภาคส่วนต้องให้ความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาการลักลอบตัดไม้เพื่อที่จะได้ดำเนินการต่อกรณีเมื่อมีการจับกุมผู้ลักลอบตัดไม้ได้และขอให้ส่วนที่เกี่ยวข้องครับขยายผลสู่นายทุนผู้ว่าจ้างเพื่อทำการยึดทรัพย์สินต่อไปครับ
ทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสองนะฮะก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เรื่อยมานี่ก็ได้มีการจัดชุดกองร้อยลาดตระเวนระยะไกล ร่วมกับทางป่าไม้กรมการปกครองแล้วก็ตำรวจนะครับก็ทำให้สถิติการลักลอบตัดไม้พยูงแล้วก็ไม้มีค่าต่างๆลดลงฮะ
อืม
แต่มีความพยายามลาดตระเวนป้องกันอย่างไรความพยายามของผู้ที่ลักลอบตัดไม้นะฮะก็ใช่ย่อยนะครับ
อืม
นะครับก็แข็งขันเช่นเดียวกันใช้แรงงานประเทศเพื่อนบ้านเป็นหลักครับ
ครับ
นะฮะในการลักลอบนะครับมีความพยายามอย่างมากนะฮะซึ่งทางท่านเลขาธิการกอรมนภาคสองเนี่ยก็กล่าวขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกนาย นะครับแล้วก็นำความห่วงใยจากศูนย์ประสานการปฏิบัติที่สี่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ฝากถึงเจ้าหน้าที่ทุกท่าน ทางเจ้าหน้าที่ป่าไม้ทหารเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องที่เสียสละความสุขสบายมาปฏิบัติหน้าที่ในการลาดตระเวนและอันตรายจากผู้ที่ ลักลอบตัดไม้เพื่อให้ผืนป่าแห่งนี้มีความอุดมสมบูรณ์เป็นมรดกโลกต่อไปครับ